คุณมีความเชื่อถึงสิ่งที่มองไม่เห็นไหม ประกันมะเร็งเนี่ยคุณเชื่อไหมว่า จะมีคนอยู่สองแบบเกี่ยวกับโรคมะเร็งในการทำประกัน หนึ่งคือ เขาอ่ะจะไม่มีวันทำประกันสำเร็จเลย อีกหนึ่งคนคือเขาจะได้ทำประกันทันแล้วไปตรวจเจอโรคในอนาคตและมีประกัน มันจะมีคนสองแบบครับ แบบแรกก็คือเหมือนจะโดนขัดขวาง ไม่ให้มีประกัน เหมือนกับแบบจะให้เคราะห์ซ้ำกรรมซัดอ่ะ พอเป็นโรคมะเร็งปุ๊บก็ไม่มีเงินไม่มีประกันอีกนะครับ จะมีเหมือนญาติห้าม ลูกห้าม แฟนห้าม สุดท้ายเป็นมะเร็ง เขาเรียกว่าผีซ้ำอ่ะนะครับ ผีซ้ำก็คือไม่มีประกันไม่มีเงินตกงานอีก กับอีกกลุ่มหนึ่งนะครับ เหมือนเขาทำบุญด้วยอะไรก็ไม่ทราบนะครับเขาจะเหมือนกับว่าได้ทำประกันง่ายนะครับ ตัดสินใจไม่นาน อันนี้ไม่ได้พาดพิงใครแต่นี่คือเรื่องจริงที่ผมเจอมาตลอดเลยครับ ลูกค้าบางคนนะเราพยายามช่วยที่จะให้เขาทำ แต่ว่าคนนั้นก็ บอกอย่างนี้ คนนั้นก็บอกอย่างนี้โดนกีดกั้นอ่ะ บางครั้งโดนกีดกั้นที่แบบว่า ก่อนจะสมัครอยู่แล้วเนี่ย เกิดอุบัติเหตุก่อน นะครับ มีเรื่องให้เกิดเรื่องอ่ะนะครับ จนไม่ได้ทำ อย่างที่บอกว่าอีกกลุ่มหนึ่งอ่ะจะเหมือนแบบ มีอะไรดูแลเขาดีหรือเปล่านะครับเขาจะทำประกันเนี่ยเขาทำง่ายเสียเหลือเกินนะครับ เนี่ยครับมันมีเรื่องแปลกๆอย่างเงี้ยในวงการประกันที่ตัวแทนจะรู้ดี นะครับ แต่ว่าน้อยคนจะมาเล่า ผมก็เลยสงสัยว่าเนี่ยรู้ไหมว่าประกันเนี่ยมันเหมือนแบบเราต้องแข่งกับชีวิต ความเป็นอยู่ความเป็นตายโรคมะเร็ง ความเจ็บปวด ความสูญเสียการล้มละลาย ประกันเนี่ยต้องแข่งและจะทำให้ลูกค้าเนี่ย ได้ความคุ้มครองก่อนมัจจุราชจะมา คือประกันจะต้องแข่งกับมัจจุราชเอาง่าย เพื่อนๆ เคยได้ยินว่าโรคกรรมโรคเวรไหม นะครับ มะเร็งเนี่ยเขาจะถือว่าเป็นโรคกรรมโรคเวร มันเหมือนเราเนี่ยตัวแทนเนี่ยมันไม่มีอำนาจอะไรใหญ่โต ไม่ได้เป็นเทพเจ้าอะไรเลย แต่เราต้องไปแข่งกับ มัจจุราชนะ หรือไปแข่งกับหัวหน้ามัจจุราชอ่ะเพราะว่าเขาออกคำสั่งมาแล้ว จะต้องให้คนนี้ล่มจม จะต้องให้คนนี้เป็นมะเร็งแล้วก็ต้องหมดตังค์จะต้องให้คนนี้ล้มละลาย คนนี้ตายพ่อแม่คนนี้ตายปุ๊บลูกจะต้องลำบาก บางคนโดนขีดเส้นมาแบบนั้น ผมถามลูกค้ากลับว่าตัวแทนก็สู้เต็มที่เพื่อให้ลูกค้ามีความคุ้มครอง และผมก็จะถามลูกค้ากลับว่าลูกค้าสู้เพื่อครอบครัวไหม สู้เพื่อจะให้ตัวเองมีความคุ้มครองอ่ะ ก่อนที่จะตรวจพบตรวจเจอโรคเรื้อรังหรือโรคร้ายแรงโรคร้ายแรงบริษัทไหนก็ไม่รับนะครับ ส่วนการทำงานของผมง่ายมากๆนะครับ ถ้าลูกค้าอยู่ในจังหวัดที่ไกล ผมมีทีมงานเกือบทั่วประเทศแหละ นะครับ มีทีมงานที่จะไปดูแลลูกค้าอย่างดีนะครับ แทนผม แต่ถ้าอยู่ใกล้ผมอย่างโซนอีสานอย่างเงี้ยนะครับ ผมไปได้ผมไปดูแลตลอดนะครับ แต่ผมมันมีทีมงานเยอะและเราโดนปลูกฝังมาในทีมร่วมกันนะครับ ในเครือที่เราดูแลลูกค้ากรุงไทยแอคซ่าเนี่ย ทีมผมจะโดนปลูกฝังมาในการดูแลลูกค้าเหมือนกัน ใส่ใจเป็นพิเศษอยู่แล้วนะครับ ก็รีบๆทำก่อนที่มัจจุราชจะมาก่อนพวกผม มัจจุราชจะถึงตัวลูกค้าก่อนผมถึงลูกค้านะครับ คือทำก่อนมัจจุราชมานะครับ ไม่งั้นผมก็ช่วยอะไรไม่ได้จริงๆนะครับ ให้มีเงิน 10 ล้านมากองบริษัทก็ไม่รับ นะครับผม